ท่านผู้ชมคะงานแผ่นดินของเรานะคะซึ่งทางรัฐบาลได้ร่วมกันทุกกระทรวงทบวงกรมนะคะในการจัดงานขึ้นภายใต้ แนวคิดบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่สามสิบสี่เพลงแผ่นดินของเราซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะได้ประพันธ์ทำนองในเพลงนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับการจัดงานตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเก้าธันวาคมนี้นะคะซึ่ง ในส่วนของการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะก็ได้มีรูปแบบและก็แนวคิดในแต่ละวันตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเก้าก็คือแผ่นดินของเราทูลละอองฉลองพระชนรวมกมลถวายพระพรมิ่งขวัญทวยนาครถวายบังคมบรมราชาพระบารมีเกริกเกรียงไกรรวมน้ำใจกตัญญูตาพระก่อพระเกื้อล่าและก็พระชนมพรรษาสถาพรค่ะและที่เป็นพิเศษสำหรับประชาชนทุกคนนะคะเป็นที่น่ายินดีที่บริเวณเวทีถวายพระพรนะคะ ปีนี้เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการถวายพานพุ่มซึ่งถ้าประชาชนที่มาเป็นหมู่คณะก็สามารถเข้าไปแจ้งความประสงค์เพื่อร่วมถวายพานพุ่มถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้นะคะซึ่งจะเริ่มเปิด
เรียน พระท่านนายกรัฐมนตรีที่เคารพ ในนามของคณะกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล
เวทีถวายพานพุ่มตั้งแต่เวลาสิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมของกระทรวงต่างๆอีกมากมายนะคะ
เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสามพรรษา ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของแต่ละกระทรวงสำหรับกิจกรรมอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่หนึ่งถึงเก้านะคะใน
รู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระท่านนายกรัฐมนตรี ได้กรุณามาเป็นประธานเปิดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
การจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ วันนี้หมดเวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะคะ
ในวันนี้
ดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์และทีมงานทุกคนลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันตรงนี้
เนื่องในโอกาส ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีค่ะ
ทรงเจริญพระชนมพรรษา
ซูเปอร์สตาร์เบิร์ดธงชัยเผยความรู้สึกก่อนขึ้นเวทีร้องเพลงของขวัญจากก้อนดิน เปิดงานแผ่นดินของเรา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เวทีใหญ่ลานพระราชวังดุสิตเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ว่าเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้เป็นตัวแทนคนไทยถวายความจงรักภักดีแด่พ่อหลวงของแผ่นดิน
พวกเราชาวไทยทุกคนนะครับวันนี้เป็นที่หนึ่งธันวาคมเป็นวันเริ่มที่จะเฉลิมฉลองถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านแล้วนะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามถ้าเข้ามาได้ก็เข้ามาถ้าเข้าไม่ได้ทุกคนก็ถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านที่บ้านของเราเองก็ได้นะ